สวัสดีครับ ผมนพเทอร์มินอลอีซูซุสมุทรปราการ ผมเชื่อว่าลูกค้าบางท่านอาจจะยังมีความสงสัยเกี่ยวกับรถบรรทุก 4 ล้อ NLR นะครับ เกี่ยวกับตัวเครื่องยนต์กลไกเรื่องการกินน้ำมันนะฮะว่ารถรุ่นนี้ประหยัดน้ำมันไหมประหยัดน้ำมันกี่กิโลต่อลิตรใบขับขี่ประเภทไหนที่สามารถขับรถคันนี้ได้แล้วก็ในเรื่องของความคุ้มค่าถ้าเปรียบเทียบกับรถปิกอัพหรือว่ารถกระบะ NLR กับรถกระบะแบบไหนจะคุ้มค่ากว่ากันเดี๋ยวคลิปนี้ผมพาไปเจาะสเปคพาไปหาคำตอบกันนะครับว่ารถ NLR 130 รถบรรทุก 4 ล้อของ Isuzu ที่วิ่งไม่ติดเวลามีคุณสมบัติมีข้อดีอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเชิญรับชมกันได้ในคลิปเลยนะครับผม อย่างแรกเลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ของ NLR 130 คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 4JJ นะฮะก็จะเป็นเครื่องยนต์ 3,000 cc ดีเซล common rail 16 วาล์ว Double Overhead Camshaft Turbo Intercooler ก็คือพูดง่ายๆว่าเครื่องยนต์ตัวเนี้ยก็จะเป็นเครื่องยนต์แพลตฟอร์มเดียวกับของรถกระบะ Isuzu D-Max เลยนะฮะเพราะฉะนั้นในเรื่องของสมรรถนะในเรื่องของการประหยัดน้ำมันจะค่อนข้างจะประหยัดน้ำมันสไตล์เครื่องยนต์ 3,000 ของ Isuzu D-Max เลย ลูกค้าบางท่านอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วทำไมเครื่องยนต์ของรถกระบะ Isuzu D-Max ถึงเครื่องยนต์ 3,000 เนี่ยแรงม้าถึงได้ 190 แรงม้าเลยทำไมของ NLR เราได้แค่ 130 แรงม้า อย่างนี้ครับลูกค้าต้องขออนุญาตนะครับให้ลูกค้าแยกก่อนสำหรับรถกระบะเนี่ยจะเป็นรถแข่งกันเรื่องของสมรรถนะไม่ว่าจะเป็นความเร็วความแรงการออกตัวการเร่งแซงตรงเนี้ยในตระกูลรถปิกอัพของแต่ละยี่ห้อเขาจะแข่งกันพวกนี้นะฮะแข่งกันเรื่องของประหยัดน้ำมันก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งแต่ว่าถ้ายกเครื่องยนต์รุ่นนี้เครื่องยนต์ 3,000 ซีซีในกระบะนะครับมาใส่ในรถบรรทุก NLR ทีเนี้ยโจทย์ของเครื่องยนต์ตัวนี้ในเรื่องของความเร็วความแรงก็จะต้องตัดออกไปแล้วสำหรับรถปิกอัพเพราะว่าเครื่องยนต์ตัวนี้ถูกวางในรถ NLR 130 ที่เป็นรถบรรทุกนะครับเพราะว่ารถรุ่นนี้ลูกค้าบางท่านให้ดัดแปลงช่วงล่างบรรทุกได้ 5 ตันเลยฉะนั้นในเรื่องของแรงม้าเยอะๆนะครับก็ต้องตัดออกไปมาเน้นในเรื่องของสมรรถนะการบรรทุกเซตเกียร์เซตช่วงล่างใหม่ระบบส่งกำลังใหม่เพื่อให้สามารถลากจูงน้ำหนักได้ถึง 5 ตันถ้าลูกค้าต้องการจะอัปเกรดช่วงล่างในเรื่องของการบรรทุกนะครับ นี่แหละครับก็จะเป็นโจทย์ของรถปิกอัพ ของรถ NLR 130 ที่ใช้เครื่องยนต์ 3,000 ซีซีของรถปิกอัพนั่นเองนะครับแล้วก็ในเรื่องของความประหยัดน้ำมันก็ต้องบอกไว้ก่อนว่ารถบรรทุก NLR 130 ตัวเนี้ยเป็นเครื่องยนต์เดียวกับรถกระบะก็จริงแต่ในเรื่องของการบรรทุกของเขา จะเน้นในเรื่องของการบรรทุกหนัก ฉะนั้นจะให้ไปประหยัดน้ำมันเท่าเครื่องยนต์ 3,000 ที่วางอยู่ในรถกระบะไอ้ตัวนั้นก็อาจจะได้ความประหยัดน้ำมันได้ไม่เท่ากับรถกระบะ เพราะว่าตัวเนี้ยเน้นการบรรทุกนะครับ ฉะนั้นตัวเลขของการประหยัดน้ำมันก็จะ drop ลงมา จะแตกต่างกับรถกระบะลงมาอีกนิดหน่อยนะครับ ยังไงในเรื่องของการประหยัดน้ำมันเนี่ยผมต้องบอกตรงๆว่ามันค่อนข้างจะพูดยาก เพราะว่าเกี่ยวกับการบรรทุกลูกค้าแต่ละท่านบรรทุกได้ไม่เหมือนกันบรรทุกไม่เท่ากัน คนขับแต่ละท่านก็ขับไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเครื่องยนต์ 3,000 มาวางอยู่ใน NLR ตัวเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้าเป็นหลักดีกว่า แต่ก็ต้องบอกว่าไม่ได้ถือว่า กินน้ำมันไปมากมายเลยนะครับสำหรับเครื่องยนต์ NLR 130 ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวสำหรับในประเด็นต่อมานะครับ เกี่ยวกับการขับขี่ของรถบรรทุกคันนี้ NLR 130 อย่างแรกเลยในเรื่องของใบขับขี่นะครับ ลูกค้าที่มีใบขับขี่รถยนต์ส่วนบุคคลนะครับ ก็สามารถขับขี่รถคันนี้ได้เลย เพราะว่ารถคันนี้เป็นจดทะเบียนเป็นป้ายเขียวเหมือนรถกระบะรถปิกอัพเพื่อการพาณิชย์เลย แล้วก็ในเรื่องของ ลูกค้าบางท่านอาจจะขับเกียร์ธรรมดาไม่เป็นนะครับ รถรุ่นนี้ NLR 130 ก็มีเกียร์ออโต้ smoother เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้ลูกค้าได้เลือกใช้งานด้วย แล้วก็ในเรื่องของ ความยากง่ายของการขับนะครับ รถรุ่นนี้ด้วยความที่หน้าของรถเขาจะเป็นแบบหน้าตัด ก็การขับขี่ก็เหมือนกับเราขับรถตู้เลยนะฮะ รัศมีการมองทัศนวิสัยทางด้านหน้า จะค่อนข้างจะขับง่ายเหมือนเราขับรถตู้เลย ก็ประเด็นตรงนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ลูกค้าเกิดความสบายใจขึ้นนะครับสำหรับการเลือกซื้อ NLR 130 ของเรานะครับผม เดี๋ยวประเด็นต่อมาก็เข้ามาดูในภายในห้องโดยสารนะครับ ก็เกี่ยวกับอรรถประโยชน์ การใช้งานออปชันต่างๆ ในส่วนของ NLR 130 รถบรรทุกของเรา ซึ่งในเรื่องของออปชันต่างๆ ก็ไม่ถือว่าด้อยไปกว่ารถปิกอัพเลยนะฮะ นี่อย่างแรกเลยก็เนี่ยกระจกไฟฟ้า central lock มีให้ครบเลย ใช้งานได้แบบสะดวกสะดวกเลย พวงมาลัย power ปรับระดับสูงต่ำได้ เนี่ยมีถุงลมนิรภัยด้วย1ใบนะฮะที่ฝั่งพวงมาลัยฝั่งคนขับ แล้วก็ในเรื่องของเกียร์ อย่างที่บอกนะครับรถรุ่นนี้ NLR 130 ก็มี 2 ระบบให้เลือกนะฮะก็จะมีทั้งเกียร์ธรรมดาขนาด 5 สปีดนะครับแล้วก็ในเรื่องของเกียร์ออโต้นะครับ smoother ก็ให้เลือกด้วยนะครับมี 2 ฟังก์ชันให้ใช้งานเลย มีทั้งเกียร์ธรรมดาและออโต้ ออปชั่นต่างๆนะครับ ช่องชาร์จ USB ต่างๆนะฮะชาร์จไฟต่างๆ มีครบเลยนี่ ภายในห้องโดยสารก็จะเป็นไฟ LED เป็นดวงขนาดใหญ่เลย สว่างไสว สำหรับการใช้งานสำหรับการมองเห็นภายในห้องโดยสารเลย เนี่ยอรรถประโยชน์ออปชั่นต่างๆ ก็ให้มาแบบครบเลยนะฮะในเรื่องของความปลอดภัยเอ่ยในเรื่องของความสะดวกสบายเอ่ยเราก็ ไม่ทิ้งในเรื่องของตรงนี้ออกไปนะฮะ ท้ายสุดของคลิปตรงนี้นะครับ ยังไงก็ขอฝากลูกค้าที่กำลังมองหาหรือว่าดูรถ NLR 130 รถบรรทุก 4 ล้อที่วิ่งได้ 24 ชั่วโมงแบบไม่ติดเวลา มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและออโต้นะครับ ต้องการต่อตัวถังแบบไหนไม่ว่าจะเป็นตู้เป็นคอก ตัวถังแบบไหนเรามีบริการครบวงจรที่โชว์รูมเลย ยังไงก็สามารถโทรมาพูดคุยสอบถามกับผมได้เลยนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลย 081-467-6289 โทรมาพูดคุยกันก่อนครับ ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรครับ พูดคุยกันได้เลย เดี๋ยวคลิปหน้านะฮะ เดี๋ยวมีการต่อเติมตัวถังแบบอื่นๆ ในรถบรรทุกรุ่นอื่นๆของ อีซูซุ ผมจะมาอัปเดตคลิปกันให้ดูอีกนะฮะ ยังไงก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับผม